การที่เราทั้งหลาย เป็นผู้ประพฤติ ปฏิบัติธรรมนั้น การสวดมนต์ไวๆมันเป็นการไล่อารมณ์ตัวถีนมิทะ คือความง่วงเหงาหานอน เป็นอารมณ์ไล่ตัวอุทธัจจะกุกุจจะ คือความเบื่อหน่าย ในการฟังธรรม ตั้งแต่พระอาจารย์ประสิทธิ์ จนถึงพระขวัญ เราได้ฟังธรรมองค์ละ1 ชั่วโมงองค์ละ1 ชั่วโมง บางทีเราก็รู้สึกเบื่อ เมื่อเรารู้สึกเบื่อเราจะเอาอะไรไปแก้ สิ่งที่แก้ได้ก็คือการสวดมนต์ให้มันไวๆเมื่อไวๆแล้ว ใจของเรานั้น ไม่ปล่อยให้กิเลส มันเข้ามาได้ ถ้าเราสวดมนต์ไวๆนั้น หรือเราจะภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆในใจของเราไวๆตามปกติ นิสัยของจิตแล้ว ไม่ว่าจิตหนุ่มสาวหรือคนเฒ่าคนแก่เหมือนกันหมด จิตที่มัน มี เปิดช่องโอกาส แม้เพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้น กิเลสทั้งหลาย มันก็เข้ามาทันที การที่เมื่อสักครู่นี้สวดมนต์ไวๆนั้น ก็เพื่อจะมีให้กิเลส มันเข้ามาอยู่ในจิตในใจของเรา การสวดมนต์นั้นอานิสงส์มากมาย อย่างที่ในหนังสือเขาเขียนไว้ว่าหนึ่ง มันเป็นการไล่ความเกียจคร้าน แล้วเราสวดมนต์จะได้อะไร ภาวนาไวๆจะได้อะไร เราจะได้อะไรจากการสวดมนต์ เราก็ได้ บุญอันมหาศาล เป็นบุญที่ ทำง่าย แม้แต่การสวดมนต์นั่งภาวนา มันเป็นบุญทำง่ายแต่เราบอกว่ามันทำยาก ให้ทานจะง่ายกว่า เพราะการที่เรานั้น จะทำจิตใจของเรา ให้อยู่ในกาย สำรวม ระวังประพฤติ ไม่ให้จิตส่งออกจากกายนี้ ให้มันสำรวมอยู่ในกาย วาจา แล้วก็ใจ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่าใจที่มันสงบนั้น เป็นบุญอันสูงสุด ทำไมถึงว่าเป็นบุญอันสูงสุด เพราะปกตินิสัยของพวกเราทุกคน ชอบคิด จะให้ใจมันมีความสงบความสุขนั้น เป็นเรื่องยาก พระพุทธองค์จึงทรงยกเอาว่าการภาวนานั้น เป็นหลักใหญ่ อาตมาภาพสอนพระแก แล้วก็ทำคู่กับพระแก นั่งกรรมฐาน กรรมฐานอุปชาให้มาว่าเกสาโลมานาขาทันตาโต เราไม่เรียนแล้ว เรามาเรียนภาวนา ภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆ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  ภาวนาไปแบบนี้ ทำติดต่อกันไปเรื่อยๆทุกขณะจิต ที่เราระลึกได้ ว่า เรา ระลึกถึง บทภาวนา เพราะบางครั้งเราไปคุยกับคนโน้นไปหาคนนี้ ไปคุยเรื่องโน้นคุยเรื่องนี้ กิเลสมันเลยเข้ามา เมื่อกิเลสมันเข้ามาแล้ว ก็อย่างที่บอกนะ คือเราต้องแก้ด้วยการสวดมนต์ไวๆการสวดมนต์ไวๆนั้น อานิสงส์แห่งการสวดมนต์ อันนี้ไม่ใช่โกหก แล้วก็ไม่ใช่อวดอุตริมนุสธรรม เมื่อญาติโยมทั้งหลาย ได้สวดมนต์ สวดไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ สวดให้มันตายไปเลย คนไหนสวดมนต์ตายโอ้คนนั้นไปเลยอย่างน้อยเกิดเป็นพรหม อย่างน้อยนะเกิดเป็นพรหม ใครที่สวดมนต์ตาย เกิดเป็นพรหมอย่างแน่นอน เราสวดไปเรื่อยๆรัศมีมันจะเริ่มเปล่งแสง รัศมีมันจะเปล่งแสงเพราะอะไร เพราะหนึ่ง กายของเราบริสุทธิ์ สองวาจาของเราบริสุทธิ์ สามใจของเราบริสุทธิ์ เมื่อกายวาจาใจบริสุทธิ์แล้ว กายก็เป็นทิพย์ เมื่อกายเป็นทิพย์แล้ว ถามว่าเราทุกคนทำได้ไหม คนแก่ทำได้ไหมคนหนุ่มคนสาวทำได้ไหม ทำได้ทุกคน ที่ทุกคนตั้งใจ ที่จะทำโดย ภาวนาโดยไม่ต้องสนใจอะไร สนใจอยู่อย่างเดียวว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ ในใจของเรา อย่าให้มันเกิดช่องว่าง เมื่อเราทำไปเรื่อยๆแล้วจะรู้สึกว่ากายของเรานั้นเบา เหมือนมันจะลอยขึ้นไปบนอากาศได้ เหมือนมันจะลอยขึ้นไปข้างบนได้ เพราะมันเบา จะเห็นแสงรัศมี เป็นสีขาว ออกจากกายของเรา เหมือนแสงทิพย์ เมื่อแสงทิพย์ที่เป็นสีขาว ออกจากกายของเราแล้ว เราอย่าไปตกใจ หรือเราอย่าไปยินดี กับสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้เราเข้านิพพาน แต่สิ่งเหล่านั้นเชื่อให้เราว่าการปฏิบัติ มีจริงหนอ เมื่อการปฏิบัติมีจริงหนอ เราเชื่อว่าเมื่อเราสวดมนต์แล้วมีแสงออกมาโอ้ยอุทานเลยว่า พุทโธธัมโมสังโฆคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย มีจริงหนอ พระธรรมอัศจรรย์จริงหนอ พระ สงฆ์อัศจรรย์จริงหนอ สิ่งเหล่านี้เป็นอัศจรรย์ เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นอัศจรรย์ เราภาวนา สวดมนต์ไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆเมื่อแสงสีขาวออกมา เราก็ไม่ท้อแล้วก็ไม่ดีใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แสงสีขาวที่เปล่งออกมาจากกาย ก็จะเป็นแสง สีขาวที่ประดับประดุจดังเพชร แบบวับแบบวับ รอบกายของเรา ครั้งหนึ่งนั้น อาตมานอนอยู่ คู่กับไอ้ นิรันดร์ไอ้รัน คนขับรถ อันนี้ โกหกหรือจริงอยู่ที่ไอ้รัน ประมาณเที่ยงคืน ไอ้รันตกใจตื่นกลัว เห็น อาตมานั้น มีแสงทองพุ่งออกจากกาย เป็นสีทองที่เพ่งออกจากกาย ก็มานึกถึงว่าโอ้ เมื่อเรามาสวดมนต์ จนการสวดมนต์ของเรานั้นกลายเป็นทิพมนต์ขึ้นมา ทิพมนต์ก็คือมนต์ที่มันเป็นทิพย์ เป็นทิพย์นั้นไม่ใช่บทอะไรเลย แค่บทพุทโธธัมโมสังโฆสามตัวเท่านั้น เรียกว่าทิพมนต์ เมื่อเราสวดไปเรื่อยๆ เพชร สีขาว ระยิบระยับ ประดุจดังว่าเจดีย์กลางน้ำสะท้อนแสง ระยิบระยับอย่างนั้น เมื่อเราสวดไปเรื่อยๆ จากแสงสี เงิน ที่ระยิบระยับ ก็จะกลายเป็นแสงสี รัศมีสีทองออกมา ก็เลยมานึกว่าโอ้ที่เราสวดมนต์กันนั่นเองว่ารัศมีสีทอง สำเภาแก้วสำเภาทองสำเภาแก้วเกิดก่อน สำเภาทองตามมา นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าถึงพระนิพพาน นี่เป็นบทสวดมนต์ ที่เราได้สวดหรือไม่ได้สวดกันบางครั้ง ที่ว่าเข้าขึ้นสำเภาแก้วสำเภาทอง นำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่ง มานึกถึงบทนี้ก็โอ้นี่ แสดงว่าธรรมนั้นมันมีทุกบท ธรรมะที่เราสวดมนต์กันนั้น มีความเป็นอยู่ทุกบท มันเป็นทิพย์ ทุกบท ที่เราสวดกัน การสวดมนต์นะ จะให้ได้ผลไวๆเราต้องมีศรัทธา ทุกครั้งเราได้ยินพระ พูดกันถึงเรื่อง ศรัทธาศรัทธา ศรัทธาคืออะไร ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อในการว่า เรามาประพฤติ เรามารักษาศีลแปด เรามาเทพระศิวลี เราย่อมได้บุญ เรามีความเชื่อเรื่องสวรรค์นรก เชื่อกรรมดีกรรมชั่ว เมื่อเราเชื่อสิ่งเหล่านี้แล้ว เรามีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัย ว่าพระพุทธมีจริงหนอ พระธรรมมีจริงหนอ พระสงฆ์มีจริงหนอ เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราถามตัวเราเองว่า เกิดมาทำไม อาตมานั้นเมื่อก่อน สวดมนต์ เป็นกุศโลบาย หลอกตัวเราเอง บางครั้งเราก็ต้องใช้ปัญญา หลอกตัวเราเอง เพื่อให้มันขยับ บางครั้งมันขี้เกียจ ไม่อยากสวดมนต์ไม่อยากนั่งภาวนา มันเบื่อมันน่ารำคาญบางทีสวดมนต์ทุกวันก็เบื่อ นั่งสมาธิทุกวันก็เบื่อ เป็นอารมณ์ ความฟุ้งซ่านรำคาญ ความเบื่อหน่าย แล้วก็ ทำอย่างไร ที่เราจะไม่เบื่อหน่าย ก็ใช้กุศโลบาย นึกว่าโอ้ พ่อเราก็ตายแล้ว แม่เราก็ตายแล้ว ตายายปู่ย่าตายหมดแล้ว แล้วเขาถ้าเราไม่สวดมนต์ คนที่เขารักเรา และเราก็รักเขา ถ้าเราไม่สวดมนต์ให้ ไม่แผ่บุญให้ ถ้าเกิดเขาไปตกนรก หรือไปตกอยู่ในสถานที่ไม่ดี ใครจะช่วยเขา ถ้าเราไม่ช่วย บางครั้งเราก็ต้องใช้ กุศโลบายหลอกตัวเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองขี้เกียจ ในการสวดมนต์ นั่งภาวนา เราถามว่าทุกคนนั้น อยากไปนิพพานไหม ทุกคนอยากไปนิพพาน ไม่มีใครอยากจะมาทุกข์ อยู่ในโลก แห่งวัฏฏะ สงสารนี้อีกต่อไป อนัตตาคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน มันจะเป็นไงก็ช่างมัน เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรา สักวันหนึ่ง เราก็ต้องเข้ากองฟอนเหลือแต่เถ้ากระดูกเท่านั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ควรที่จะระลึก อยู่ในใจเสมอว่า เราจะอยู่คู่กับบุญ เพราะถ้าเราอยู่คู่กับบาป เราย่อมตกไปในสถานที่เราไม่อยากจะไป เราจะเกาะบุญไว้ แค่ท่องพุทโธ ธัมโมสังโฆ ไม่ต้องดูลมหายใจก็ได้ ท่องแค่พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ เราท่องไปเรื่อยๆท่องอยู่ในจิตในใจของเรา ให้มันเกิดแสง รัศมี ให้เกิดขึ้น อย่าเชื่ออาตมา อย่าเชื่ออาตมา โยมต้องลองทำเอง โยมต้องลองทำเอง เหมือนโยมเหมือนกัน โยมที่ชอบใส่บาตรตอนเช้าทุกวัน เพราะเชื่อว่า ถ้าตายไปแล้วจะไม่มีอาหารทิพย์ จะไม่มีของกิน เลยต้องทำบุญตักบาตรใส่บาตร นี่ก็เป็นทานอย่างหนึ่ง ที่กุศโลบายหลอกกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย ว่าต้องใส่บาตรนะ ตายไปแล้ว ไม่มีของกินนะ ไปขอเขาเขาก็ไม่ให้กิน มันเป็นของใครของมัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง อาหารทิพย์ทั้งหลาย จะเป็นของใครของมัน จะไปขอกันกินไม่ได้ ไม่ใช่เขาหวงนะ เขาไม่ได้หวง คนที่เราไปขอนี่ถ้าเราตายไป ไปขอเขากิน เขาไม่ได้หวงเขายื่นให้เราด้วย แต่ว่ามันไม่ใช่ของเรา เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา พอเราจะหยิบจับ มันก็อันตรธานหายไป มันหายไปเพราะมันไม่ใช่ของเรา สิ่งที่เป็นของเราก็จะอยู่ เราใส่บาตรทุกวัน กรวดน้ำ แล้วใส่น้ำด้วยนะโยมนะ บางทีสมัยก่อน มัน ไม่มีขวดน้ำอย่างสมัยนี้ เอาน้ำใส่กระติกไปแล้วก็เอาไปใส่ในแก้วพระ วันพระ เวลาทำบุญ เอาน้ำใส่ไปด้วย สมัยนี้มีน้ำ ขวดมีน้ำถ้วย สบาย เราจะได้มีน้ำกิน เผื่อเราตาย มันต้องตายทุกคนแล้วไม่ต้องเผื่อเราตาย ไม่มีใครที่จะไม่ตาย โยมปฏิบัติไว้ ให้ทานอย่างสม่ำเสมอ เหมือนเยเลี้ยงเคยบอกว่า วันไหนไม่ได้ใส่บาตรนี่ใจคอไม่ดี ใจคอไม่ปกติ เพราะอะไร เพราะเคยทำประจำมันจนเกิดเป็นความชินขึ้นมา ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าหุงข้าว สวดมนต์ทำกับข้าว ใส่บาตรพระ นี่ก็เป็นหน้า สิ่งที่น่าอนุโมทนา ทำไปเถอะ มันไม่ไปไหน สิ่งที่เราทำนั้น มันเป็นของเรา สิ่งที่เราไม่ได้ทำ สิ่งเหล่านั้น ย่อมไม่ใช่ของเรา เมื่อเรามาปฏิบัติ แม้ เดือนนี้ปฏิบัติน้อย เพราะมัวเทพระ ศิวลี พรุ่งนี้ก็จะหล่อหลวงปู่ทองดี มันก็เลยทำให้เหมือนการปฏิบัติน้อย สำหรับเดือนนี้ หรือแทบไม่ปฏิบัติเลย อาตมาภาพจะไม่พูดมาก โยมยืนขึ้นอาจจะง่วงนอนเห็นพระประสิทธิ์เล่าเรื่อง เจริญพรกับอาตมา เจริญพรกับอาตมา โยมอาจจะง่วงนอนลุกขึ้น แล้วก็เต้นสายสะโพก3 ครั้ง